แม่ วันนี้หนูไปทำรายงานกับเพื่อนนะ เอิมแม่ขอตังค์หน่อยดิ ฉันไม่ได้พก ไปขอพ่อแกนู่นไป ได้ พ่อ หนูขอตังค์ไปทำรายงานกับเพื่อนหน่อย พ่อไม่มี แม่แกเป็นคนเก็บ อ้าว แม่ พ่อไม่มีตังค์ เอ๊ะ ไอ้ลูกคนนี้นี่ อ่ะ เอาไปยี่สิบ โอ้ยแม่ยี่สิบบาทยังไม่พอค่าเน็ตเลยเนี่ย แม่ อะไรลูก แอปเปิลที่แม่ซื้อมา อยู่ในตู้เย็นไง เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ปอกให้กิน หนูอยากกินวันนี้อ่ะ เออเออพรุ่งนี้พรุ่งนี้ แม่ ครับ เสื้อนักเรียนของหนูหาไม่เจออะ <laughs> มันอยู่ในเครื่องซักผ้าลูก มันกลับด้านใส่ได้ กลับด้านก่อน กลับด้านไปก่อนนะ กลับด้านใส่ลูก จะดีเหรอแม่ ดีสิลูก กลับด้านกลับด้าน แม่ อุ๊ยอะไรลูก หนูว่าแม่ติดโทรศัพท์มากเกินไปอ่ะ จะบ้าเหรอแม่แค่เล่นตอนว่างนี่เองนะลูก แม่หนูอยากได้โทรศัพท์เครื่องใหม่อ่ะ ทำไมล่ะ ก็เครื่องเนี้ยมาเล่นเฟซไม่ได้ และอีกอย่างเทอมเนี้ยทางมหาลัยเขาก็ให้เรียนทางออนไลน์ด้วยอ่ะ ลองไปถามพ่อแกดูไป ถ้าพ่อแกอนุญาตฉันก็อนุญาต โอเค พ่อ แม่ให้มาถามว่าพ่ออนุญาตให้หนูซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ไหมอ๋อแล้วแล้วแต่แม่แกเลย ได้พ่อ แม่พ่ออนุญาตแล้ว โอเคโอเค เดี๋ยวเย็นเนี้ยแม่พาไป เย้ แม่ไปกันยัง เอาไว้ปีหน้าเนาะลูก เดี๋ยวแม่ซื้อให้ แม่เพิ่งให้ป้าคาที่ยืมไปเองลูก เอาแม่ แม่จะไปไหนอะอ๋อ แม่จะไปเสริมสวยกับป้าเคทรีสักหน่อยอะลูก อ๋อ อ๋อ อยู่บ้านแล้วก็อย่าลืมทำงานบ้านให้แม่ด้วยนะลูก โอเคแม่ ถ้าแม่กลับมาแล้วไม่เรียบร้อย โทรศัพท์ใหม่ก็ไม่ต้องเอา โอเค จ้าแม่ <sighs> เช็ค TikTok สักหน่อยดีกว่า อ้าวแม่กลับมาแล้วเหรอ ทำไมตรงกระจกถึงไม่สะอาด แม่แต่หนูเช็ดแล้วนะ งั้นโทรศัพท์ใหม่ก็ยกเลิกไปเลย แม่ อีกแล้ว แกไปซื้อเสื้อตัวนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ เออ หนูซื้อมาตั้งนานแล้ว ทำไมไม่บอกแม่ก่อน ราคาเท่าไหร่ร้อยเก้าเก้าเองแม่ แล้วอีหนึ่งพันเนี่ยมันคืออะไรฮะ เออเอออ๋อ มันเป็นจำนวนที่เขาผลิตไงแม่ แล้วไป แม่วันนี้หนูปวดหัวจัง นั่นไง ฉันบอกแกแล้วว่าอย่าเล่นโทรศัพท์เยอะ แม่แต่ว่าหนูปวดหัวจริงๆนะเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับเล่นโทรศัพท์เลย แกยังจะมาเถียงอีกเหรอ ตื่นเช้ามาไม่เป็นอันทำอะไรเลยเล่นแต่โทรศัพท์ แม่หนูหิวข้าวอ่ะ กินโทรศัพท์สิ แม่ อ้าวลูกจะไปโรงเรียนแล้วใช่ไหมเดี๋ยวแม่ไปส่ง โอเคแม่ ไปหยิบกุญแจรถในห้องให้แม่หน่อยปะอยู่ในตู้ใช่ไหมแม่ ใช่ใช่ แม่ในตู้ไม่มีอ้าวฉันก็วางไว้ในตู้นั่นแหละจะไม่มีได้ยังไง ก็มันไม่มีอะแม่ ใช้ไปหาอะไรไม่เคยจะเจอ เดี๋ยวแม่ไปส่งปะสายแล้ว แม่ แม่ผมหนูยาวแล้วว่ะหนูไปตัดผมก่อนนะ โอเคลูกขับรถดีๆนะ โอเคแม่ แม่ทำอะไรกินอะตัดผมทรงอะไรอะเกาหลีไงแม่ เกาหลีบ้าบออะไร เดี๋ยวนี้เขาฮิตกันจะตาย ฮิตบ้าฮิตบออะไร กลับไปตัดทรงผมทรงเดิมเลยนะ แม่ไม่เข้าใจวัยรุ่นนะ นี่ลูกสายแล้วนะ เมื่อไหร่จะแต่งตัวเสร็จเนี่ย แป๊บนึงแม่จะแต่งตัวเสร็จแล้วเนี่ยลีลามากเร็วๆเลย แม่เสร็จแล้วไปกันยัง ไปเร็วๆเลยจะแปดโมงแล้วเนี่ย โอ๊ยแม่ปวดฉี่อ่ะแม่ขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ แม่มาปวดอะไรตอนนี้เนี่ย นี่ลูกจะนอนแล้วเหรอ ใช่แม่หนูง่วงแล้ว หายปวดท้องยัง ยังเลยแม่ แล้วถ่ายออกไหม ก็ยังเหมือนกัน เนี่ยไง แม่บอกว่าอย่ากินเยอะ บอกให้กินแค่พออิ่มก็พอแล้ว ก็หนูหิวนี่นา อ่ะอ่ะเดี๋ยวแม่ไปชงดีท็อกมาให้ โอเคแม่ อ่ะ กินนี่แล้วก็นอนซะ ถ่ายออกสักที แม่พ่อให้มาถามว่าเราจะไปตลาดกันกี่โมง ไปถามพ่อแกดูไป ถ้าเกิดพ่อแกไปตอนไหนก็ไปตอนนั้นแหละ โอเคแม่ พ่อแม่ให้มาถามว่าเราจะไปตลาดกันกี่โมง สักบ่ายๆแล้วกัน เดี๋ยวพ่อขอไปนาแป๊บหนึ่ง โอเคพ่อ พ่อหนูพร้อมแล้ว ไปตามแม่แกหน่อยปะ ได้พ่อ แม่พ่อให้มาตาม <laughs> โอเคโอเค เดี๋ยวแม่ตามลงไป แม่ขอเติมคิ้วอีกแป๊บหนึ่งก่อน แต่ <laughs> มันก็เข้มแล้วนะแม่ ใหญ่ด้วย เอ๊ะ แกนี่ คิ้วมันไม่มีเลยนะเนี่ย ก็บอกว่าเดี๋ยวตามลงไปตามลงไป อ่ะอ่ะแม่ว่าไงก็ว่างั้นอะ ไปรอข้างล่าง แม่หนูขอไปงานบวชด้วยนะ การบ้านทำเสร็จแล้วเหรอ กลับมาก็ค่อยมาทำไง กว่าจะกลับมาถึงบ้านก็ดึกแล้ว จะเอาเวลาไหนไปทำอีก เออน่าแม่มันมีนิดเดียวเอง ฉันรู้นะว่าแกจะไปเต้นหน้ารถแห่ อยู่บ้านทำการบ้านนั่นแหละ อันแน่ แม่ก็จะไปเต้นใช่ไหมล่ะ นี่มันงานบุญนะ ใครจะไปเต้นอยู่นั่น อ่ะอ่ะไม่ไปก็ได้ ไหนแม่บอกว่าจะไม่เต้น แกไปซื้อเสื้อตัวนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ อ๋อ ก็ที่หนูไปตลาดมาเมื่อวานนี้ไง ราคาเท่าไหร่ ตัวละหนึ่งร้อย แล้วอีที่ติดอยู่ห้าร้อยนั่นมันคืออะไร อ๋อ ก็มันลดราคาไงแม่ หนูก็เลยซื้อมา แล้วไป แม่ซื้อเสื้อตัวนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ <laughs> ก็แม่ไปตลาดนัดมาเมื่อวานใช่ปะ แล้วเห็นมันสวยดีก็เลยซื้อมาสองร้อยเอง อ๋อ นี่ลูก วันนี้เราไปซื้อของเข้าบ้านกัน จะไปตอนไหนอะ อีกสักพักก็น่าจะไปแล้วแหละ อืม ได้ได้เดี๋ยวหนูขอไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึงนะ โอเค โอเค ป่ะลูกแม่เอารถอะไรไปอะ เอามอไซค์ไปแหละ กะว่าจะซื้อนิดเดียว โอเค ไปไป อืม ที่บ้านซอสหมด น้ำตาลหมด ข้าวสารหมด แชมพู สบู่ ยาสีฟัน ครีมอาบน้ำ ครีมทาผิว น้ำยาล้างห้องน้ำ แม่ เราเอารถมอไซค์มานะ นิดเดียวเองเอากลับได้ น้ำปลาหมดหรือยังวะ ยังอะ พอได้แล้วมั้ง อ่ะ พอแล้ว ว่าแต่เอากลับยังไงอะ นั่นไง คิดไว้แล้วไม่มีผิด นี่ลูกว่างไหม ทำไมอะดูโทรศัพท์ให้แม่หน่อยมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ เป็นอะไรอะเนี่ยอยู่ดีๆตัวหนังสืออันเนี้ยมันก็ขึ้นมา อ๋อ มันน่าจะอัปเดตอ่ะแม่ อ้าวเหรอ เมื่อก่อนมันไม่เห็นจะมี เออหน้า มันไม่เป็นอะไรหรอก แม่เป็นไรอะก็ตัวหนังสืออันนี้ดีมันไม่หายไปสักทีเนี่ย มันอัปเดตไง มันก็ต้องมีอะไรใหม่ๆขึ้นมาดิ ไม่เอาไม่เอา แบบเดิมมันก็ดีอยู่แล้ว แกทำสิ แล้วหนูต้องทำยังไงอ่ะแม่ โอ้ย ใช้ทำอะไรนี่ไม่เคยได้เรื่องสักอย่าง อ้าวแม่ แม่หนูจะออกไปข้างนอกเอาอะไรไหม เออพอดีเลยแม่ฝากซื้อครีมหน่อยมันหมดพอดีอ่ะ ได้ได้ เอาอันนี้นะ อย่าซื้อมาผิดล่ะ โอเคแม่ แม่อยู่ไหนอะ อยู่นี่ หนูซื้อครีมมาให้แล้วนะ อ่ะโอเค นี่มันไม่ใช่ครีมซองที่แม่สั่งไปนี่ ก็แม่บอกเอาอันนี้นะ เนี่ย ฝากซื้ออะไรไม่เคยได้ตามที่สั่งสักที ถ้าเกิดหน้าพังขึ้นมาจะทำยังไง แม่ฝากซื้ออันนี้จริงๆ แม่ เอาแกจะไปไหนอะ จะไปตลาดอะแม่จะเอาอะไรปะ แม่ฝากซื้อเห็ดหอมกรอบในเซเว่นหน่อย ของมัตโตะอะ อ๋อ มันจะมีอยู่สองรสนี่ แม่จะเอารสอะไรอะมันจะมีรสสมุนไพรแล้วก็มีรสที่มีมันกับเผือกผสมอะเอามาทั้งสองรสนั่นแหละ อ่ะโอเค แม่หนูกลับมาแล้ว ไปทำอะไรอยู่ตรงไหนเนี่ย เอ้ยอยู่นี่ ได้ของที่แม่ฝากซื้อมาไหม นี่ไง เห็ดหอมกรอบที่แม่สั่ง โอ้ยนานๆจะซื้อมาถูกสักที น่ารักมาก อ่ะ แน่นอน อร่อย นี่ลูกเห็นกระเป๋าแม่บ้างปะหาทั้งวันยังหาไม่เจอเลยเนี่ย ไม่เห็นนะ แล้วแม่ไปวางไว้ตรงไหนอะไม่ได้วางแต่ห้อยไว้ แล้วห้อยไว้ไหน ก็ไม่รู้เนี่ยจะออกไปข้างนอกไม่ได้ออกไปสักที วุ่นวายหากระเป๋าอยู่นั่นเอง มามาเดี๋ยวหนูช่วยหา อ่ะเร็วๆเลย แม่หาจนหมดแล้วไม่มี ก็คงจะเหลือแต่ห้องแม่นั่นแหละที่ยังไม่ได้หา เดี๋ยวหนูไปดูให้อีกทีละกัน นี่ไงแม่ เฮ้ยเจอสักทีมาหลบอยู่ตรงนี้นี่เอง <laughs> ตลอดอะ แม่วันนี้ตอนสิบโมงหนูจะไปตลาดนะ เอาอะไรไหมเออพอดีเลย แม่จะไปซื้อเสื้อเหลืองที่ตลาดสักหน่อย ถ้าเกิดแกไปอ่ะแม่จะได้ไม่ต้องไป ได้ดิ เอาเสื้อเชิ้ตสีเหลืองนะ อย่าซื้อมาผิดละจ้า แม่หนูกลับมาแล้ว ได้เสื้อแม่มาไหม อยู่ในถุงนู่นอ่ะ อ่ะโอเคโอเค ไหนดูซิ เฮ้ย มันต้องเหลืองแบบนี้สิ เป็นไงแม่ถูกใจไหม ชอบมาก สีเหลืองนี้แหละที่อยากได้ ว่าแต่แม่ไม่ได้ให้ตังค์แกไปนี่ แกเอาตังค์ที่ไหนไปซื้ออะถ้าแม่อยากรู้ว่าหนูเอาตังค์ไหนไปซื้อก็ไปดูใต้คอมเมนต์ดิ วันนี้แม่จะไปงานแต่งพี่ตู่ใช่ปะหนูไปด้วยดิ จะไปจะไปเนี่ย งานบ้านที่สั่งให้ทำอะทำเสร็จแล้วเหรอ เดี๋ยวกลับมาค่อยทำก็ได้ กว่าจะกลับมาก็เย็นพอดี เดี๋ยวแกก็ขี้เกียจทำอีก โอ้ยแม่มันมีนิดเดียวเองทำแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วเหรอ ฉันรู้นะว่าแกจะไปเต้นอะอยู่บ้านนี่แหละ อันแน่ แม่จะไปเต้นใช่ไหมล่ะ เน่แกดูสังขารฉันบ้าง ไปเต้นนี่ก็เป็นลมพอดี อ่ะอ่ะหนูไม่ไปก็ได้
สำหรับผู้ชมที่อยู่ทางบ้านแคปรูปได้แคปไปเลยนะคะแคปไปโพสต์หน้าเฟซนะคะ
อ่ะไหนแม่บอกว่าจะไม่เต้น อ้าว ขาไม่ขยับเฉยๆ เลย แม่หนูอยากได้โน้ตบุ๊กเครื่องใหม่อ่ะทำไมล่ะ แม่ดูดีมันเก่ามากเลยอ่ะ อีกอย่างหนูก็ต้องใช้พิมพ์วิจัย ไหนจะต้องใช้เรียนออนไลน์อีก ลองไปถามพ่อแกดูไป ถ้าพ่อแกอนุญาตแม่ก็จะให้เงินไปซื้อ โอเค พ่อ แม่ให้มาถามว่าพ่อจะอนุญาตให้หนูซื้อโน้ตบุ๊กเครื่องใหม่ไหม อ๋อ ก็แล้วแต่แม่แกเลย โอเค แม่พ่ออนุญาต โอเค โอเค เดี๋ยวสักห้าโมงเย็นค่อยไปซื้อ ตอนนี้มันร้อน แม่หนูจะออกไปซื้อแล้ว อีกห้าเดือนค่อยซื้อเนาะลูก เดี๋ยวแม่ซื้อให้ เมื่อกี้ป้าแตนเพิ่งยืมไปเองอะป้าเขาเดือดร้อนเรื่องผัว สงสารเขา นี่ลูกออกไปซื้อข้าวสารให้แม่หน่อยปะ ได้ได้แม่จะให้แกสามร้อยเผื่อน้องแกอยากไปด้วย โอเคแม่ ไทย แกจะไปตลาดกับพี่ปะ ไปตลาดเหรอ ไปดิ ไทยแกรอพี่อยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวพี่จะไปซื้อข้าวให้แม่แป๊บหนึ่งเดี๋ยวซื้อขนมมาฝากโอเคพี่ ปะกลับบ้านกันโหพี่ท็อปซื้อของเยอะขนาดนี้เลยเหรอแม่ให้ซื้อแค่ข้าวเองนะเออน่ะแกก็อย่าบอกแม่สิ แม่หนูมีอะไรจะบอกแกจะพูดอะไร อะไรกันก็พี่ท็อปอะดิซื้อของมาเยอะแยะเลยนั่นไงฉันว่าแหละให้เงินไปตั้งสามร้อยได้ข้าวมานิดเดียว พี่จะไปไหนอะ จะออกไปข้างนอกจะหนีแม่ไปเที่ยวอีกแล้วใช่ไหมเปล่าแน่ๆเลยนี่แกหุบปากไว้เลยเดี๋ยวกลับมาจะซื้อขนมมาฝากโอเค อืมแบบนี้ค่อยคุยกันรู้เรื่องหน่อย เฮ้ยมึงขอโทษที่มาเช้าอ่ะแกติดธุระอะไรหรือเปล่าก็ไอ้น้องตัวดีดิมัวแต่ถามอยู่นั่นแหละเออหน้าปกติปะไปถ่ายรูปกัน อ้าวพี่ท็อปกลับมาแล้วเหรอไหนขนมหนูอะเอ้ยพี่ลืมเลยอะหนูจะฟ้องแม่ว่าพี่หนีเที่ยวแม่พี่ท็อปหนีเที่ยวนั่นไงฉันเรียกหาทั้งวันไม่เห็นหัวเลยโอ้ยแม่หนูก็ไปทำวิจัยกับเพื่อนมาไงไม่ต้องมาเถียงโอ้ช่วยด้วย ฮะ นี่ลูกอะไรอะแม่เมื่อวานเนี้ยน้องมันมาให้แม่สอนการบ้านโจทย์คือรากที่สองของสองร้อยน้องมันก็ตอบได้นะโหแต่มันยากมากเลยนะตอบได้ยังไงอะนั่นดิหนูยังตอบไม่ได้เลยหรือว่าจริงๆแล้วน้องแกแกล้งโง่เพราะหาเรื่องออกไปหาเพื่อนหรือเปล่าหนูว่าก็มีส่วนนะร้ายจริงๆเลย ฮัลโหลใช่แม่ของน้องไทยไหมคะอ๋อใช่จ้ะวันนี้น้องไทยไม่มาโรงเรียนเลยอะจ้ะไม่สบายหรือเปล่าคะเอ๊ะ เมื่อเช้านี้แม่ก็ให้พี่เขาไปส่งที่โรงเรียนนะจ๊ะอ้าวเหรอคะแต่ว่าวันนี้น้องไทยไม่เข้าเรียนวิชาคณิตศาสตร์อะค่ะ นี่แกไม่ได้ไปส่งน้องตามที่แม่บอกเหรอไปส่งที่หน้าโรงเรียนเลยแม่ งั้นครูฝากคุณแม่ช่วยเช็คน้องด้วยนะคะได้จ้า ถ้ามันกลับมาแล้วเจอดีแน่ไปเที่ยวเตร่ที่ไหนอีกเนี่ย นี่ไทยวันนี้ไปไหนมา ไปโรงเรียนมาไงยังจะมาโกหกอีกเหรอวันนี้ครูที่โรงเรียนเขาโทรมาบอกว่าแกไม่เข้าเรียนวิชาคณิตศาสตร์ <laughs> พอดีหนูไปกินส้มตำกับเพื่อนที่โรงอาหารเพลินไปหน่อยอะเพลินเหรอพี่ท็อป แม่
อะไรฮะ เมื่อวานน้องมันมาให้หนูสอนการบ้าน โจทย์สิบสี่ลบศูนย์มันตอบไม่ได้อะฮะ มันง่ายมากเลยนะ เด็กอนุบาลก็ตอบได้มั้ง นั่นน่ะสิแม่ ช่วงนี้มันกวนประสาทหนูอีกแล้ว แล้วแถมการบ้านนะมีทุกวันอีกด้วย ปวดหัว ปวดหัวจริงๆ เอาไงดีอะแม่ หรือว่าจะไม่ให้น้องแกเรียนแล้วดี จะดีเหรอแม่ จริงๆน้องมันก็ตั้งใจอยู่นะ ถ้าแกสอนไม่ไหวก็ให้แม่สอนละกัน โอเคแม่ พี่ท็อปว่างไหมนะหนูมีการบ้านจ้ะ มานี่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  เอามาให้แม่สอนดีกว่า พี่แกไม่ว่างละ ซวยละ เอาไงดีอะอะไร งั้นหนูรอให้พี่ว่างดีกว่า ไม่ต้อง เอามานี่ <laughs> อ่ะ นี่จ้ะ คณิตศาสตร์ตลอดเลย คณิตศาสตร์ตลอดไป ใช่แม่
อ่ะข้อนี้นะ โจทย์คือจากสมการ สี่ เอ็กซ์ สอง ลบ สอง เค เอ็กซ์ บวก เค บวก ห้า เท่ากับ ศูนย์ ค่า k เป็นจำนวนเต็มที่ทำให้ค่ารากของสมการไม่เป็นจริง และผลรวมของค่า k ทั้งหมดที่เป็นไปได้เท่ากับเท่าไหร่
โจทย์หรือสุนทรพจน์วะเนี่ย ตอบมา มัวบ่นอยู่นั่นแหละ ตอบสิบแปดมั้ง มั้งทำไม ก็ถูกนะ จริงเหรอ ตอบมั่วนะเนี่ย อ่ะอ่ะข้อต่อไป
กำหนดให้ x y และ z เป็นจำนวนจริง ถ้า x บวก y เท่ากับ หก และ x y ลบ z สอง เท่ากับ เก้า แล้ว x y บวก y z บวก z x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่
ยากมากเลยอ่ะ คิสซิคิสซิคาปูชิโน่เท่ากับ ยี่สิบแปด แม่ ก็ตอบได้นี่ทำไมพี่แกสอนเมื่อวาน สิบสี่ลบศูนย์ทำไมแกตอบไม่ได้ฮะ ทั้งทั้งที่มันง่ายมาก เอ่อเอ่อ แม่